สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟ ปัตตานีนะครับ จะเดินทางไปจังหวัดชุมพร นะครับ บ้านผมอยู่ระนองแต่ผม นั่งรถไฟ เพราะว่าประหยัดนะครับ ผมน่าจะประมาณนี้ คู่ที่11หลีกที่นั่ง12 มายืนผิดที่ครับ ชั้น 3 ชั้น 11
ขึ้นก่อน
9กับ
ขึ้นก่อนเลยครับขึ้นก่อนแล้วก็เดินไปข้างหลังสุดเลยนะครับ
นี่ก็อะไรวะ
58
คันที่เท่าไหร่คะ
คันที่8ค่ะ คันที่8
คันที่8
ตอนนี้คันที่11อยู่ข้างหลังนู้นเหรอ
90
ไปไกลเลย
ของที่58
ขอโทษนะครับ มาทางไหนครับ มาทางไหนครับ คันที่10ไปไกล คันที่11ไปแล้ว แล้วก็ แล้วมันขึ้นไปครับ
แล้วอีกตัวไง
อันนี้คันที่อะไร คันที่อะไร
คัน 12
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันอยู่ตรงไหนอันนี้
ชั้นเท่าไหร่นี่ ชั้น
11 เลขที่ 12
เลข 12
ชั้น 3
Dia juga tambah lah.
ฮะ
Makan dulu kan? Makan sudah.